สวัสดีนะคะวันนี้เรามาผัดผักบุ้งจีนนะคะหมูสับนะคะ นี่นะคะก็หนึ่งนะวัตถุดิบก็มี ผักบุ้งนะคะผักบุ้งจีนนะคะ แล้วก็หมูสับนะคะหมูสับให้เขาร้อนๆเดือดๆนะคะ นี่นะคะ ค่ะแล้วก็ใส่ซอสหอยนะคะ ประมาณ1จานนะคะก็มีวัตถุดิบมีหมูสับมีพริก แล้วก็มีเครื่องปรุงรสมีซอสนะคะซอสหอย น้ำปลาน้ำตาลทรายนะคะแค่นี้แหละค่ะผัดผักบุ้งจีนนะคะแบบ ง่ายๆหนึ่งจาน หนึ่งจานเล็กๆนะคะสำหรับทานเอง นี่นะคะ ผัดผักบุ้งจีนหมูสับมาแล้วนะจ๊ะ มาแล้วจ้า นี่นะคะ ร้อนๆเลยนะคะของเราจะเป็นเมนูแนะนำนะคะเราจะมาบอกวิธีทำนะคะเวลาของเราจะใส่อะไรบ้างอะไรบ้างนะคะ วัตถุดิบของเราเนี่ยค่ะ1ผักบุ้งจีน2พริกเม็ดสีแดง เครื่องปรุงรสซอสหอยน้ำปลาน้ำตาลทรายนะคะเราจะใส่แบบนี้แหละค่ะ ค่ะให้ร้อนๆหน่อยนะคะ หมูสับประมาณ1ช้อนเล็กๆนะคะเราสับไว้ในตู้เย็นแล้วเราก็ตักมาใส่นะคะพริกประมาณ5เม็ดนะคะ5-6 เม็ดนะคะ6นะคะ ผักประมาณ1ครึ่งกำเล็กนะคะครึ่งหนึ่งค่ะเศษ1/2นะคะ เราเอามาเฉพาะว่าผัด1จานเฉพาะกินช่วงหนึ่งนะ เราทำเมนูแนะนำเราก็จะทำแบบขนาดนี้นะคะ นี่นะคะร้อนๆเลยนะ นี่ร้อนเสร็จแล้วด้วยนะคะ นี่นะคะ เมนูของเราวันนี้ช่วงเช้า ช่วงบ่ายช่วงเย็นก็ทานได้นะจ๊ะ ค่ะเราปิดแก๊สก่อนนะคะ เพราะว่าสุกแล้วนะคะ มาเตรียมเสิร์ฟกันได้เลยนะจ๊ะค่ะร้อนอยู่ค่ะ เราก็จะใส่ประมาณ1จานเล็กนะคะ ค่ะ1จานเล็ก นี่นะคะ เมนูแนะนำผัดผักบุ้งจีนนะคะ ใส่ไปเรียบร้อยเลยนะคะ นี่หมูสับเราใส่หมูสับด้วยนะคะ หมูสับพริกนี่ค่ะ ประมาณหนึ่งกินกับข้าวต้มก็ได้ค่ะ กินข้าวกับข้าวต้มก็ได้นะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเห็นไหมคะ น่าทานไหม ผัดใส่หมูสับไปหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะพอร้อนนะคะ ขอยกแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ เห็นไหมคะ ก็จะมีนะคะวัตถุดิบก็ มีผักบุ้งจีนนะคะมีพริกนะคะพริกเม็ดแดงที่เห็นนี่นะคะ แล้วก็ ซอสหอยนะคะอย่าลืมอร่อย เครื่องปรุงรสนะคะตามใจชอบ น้ำปลานิดนึง แล้วก็ น้ำปลานิดนึงนะคะน้ำตาลทรายหน่อยนึงนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะ ก็เป็นคลิปแนะนำเมนูสั้นๆแล้วกันนะคะแต่ละวันเนี่ยเราก็จะทำมาก่อนนะคะแล้วเราก็มาบอกวิธีว่าเราใส่อะไรบ้างนะคะแล้วก็เป็นเมนูสั้นๆนะคะเพราะว่าเป็นเมนูจะไม่ยากนะคะมาบอกวิธีทำนะคะแล้วก็การทำแต่ละครั้งการกินแต่ละครั้งก็มีอะไรบ้างนะคะก็จะมาบอกนะคะเพราะว่าช่วงนี้เราก็ ทำคลิปสั้นหน่อยนะเพราะว่ามันจะได้แบบรวดเร็วเหมือนกับขายของออนไลน์อะค่ะทำอะไรสั้นๆให้ได้ใจความว่าเราใส่อะไรบ้างอะไรบ้างนะคะก็ทุกคนก็เพื่อนๆทุกคนที่เป็น FC อะไรนะคะที่เข้าไปดูก็ทำกับข้าวเก่งทุกคนเนาะแค่ว่าเรามาแบ่งปันความรู้ว่าเราทำอะไรกันบ้างนะ ว่าแต่ละวันนะคะ ค่ะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุนะคะ